เราต้องลงเขา เมื่อกี้เราขับรถขึ้นเขามา ต้นอีหยังนี่นี่ มันต้นอีหยังต้นพ่อแม่พี่น้องมันต้นผักอันนี้มันกินได้บ่นี่ มึงดูน่ะเต็มอยู่นี่ นี่แหม มันกินได้บ่นี่ เต็มอยู่ เมื่อกี้เราคือขับรถขึ้นเขามาบัดนี้เราลงบันได เราลงเขาไปหาทะเล สิไปเก็บหอย ลงเขาไปหาทะเลไปเก็บหอย เด็กน้อยลงไปค่ะ เป็นจังไดน้ำลงอีกบ่มือนี่ฟังนี่ ลงคือเก่า ลงคือเก่า
Se Shell.
มึงดูฮะ
Han Shell.
อืม
Fordi det bobler.
เด็กหน่อย เออ
I spruter vannet.
ใส่
นี่แหละทางขอบ
ใส่ มาแป๊บเดียวสิเต็มถังเหรอบ่ถึง
ถังใหญ่แท้
อืม มา
ตอนเอามาเอาก็แอบกับอัน
แป๊บเดียว
เขาเอิ้นหยังนะไอ้ที่
อืม
ใหญ่ๆอ่ะพลาสติกอ่ะ
อืม โอ้ยนี่ยังไงนี่ไตนี่ พวกหอยไง
เดี๋ยวมันก็เป็น เขาก็เด็ดเอา
อืม ไม่ปวด อืม
Jeg tar med meg
ไปดูน้ำมันลง ไต่ไต่สลายเต็มอยู่ตรงนี้ผมคุณ
Kan jeg ta de de de
อืม มันกินแรงคือเก่า หาหอยกินแรงได้เหมือนกันเลย
Levende skjell inni de.
เอ๊ะ
Akvarium. Og mor og mor inni der. Så setter man sånn.
อืม
Og så ruller man
อืมเครื่องมือเก็บ เดี๋ยวถ่ายตรงนั้น คนคนเก็บเบิดป๊าด
Så.
มันมา มันใหญ่เลยนะมึงนั่น
Mamma!
ถ้าโยมปีนี้มันลงน้ำลงมา
Det levende skjell under denne dritten.
มาเก็บ มาเก็บ
Det, det, det levende skjell under denne dritten.
เอาทั้ง เอาทั้ง กิน
Dere må ta, dere må ta den vekk.
อืม
Nei!
อืม
Jeg tar den oppi.
มา
Det levende skjell inni.
Nei! Nei!
ฮะ
Ta det. Se, se, se,
Æsj!
se, se.
อู้ยหอยหอย
Se,
จูบ
levende skjell.
หอยจูบมีตัวน้อยใหญ่ๆโอ้มองนี่เห็นหอยจูบมีตัวน้อยใหญ่บาดนี่
Jo, fisk.
Nei!
หืม
Skal jeg vaske det? Jeg sa jo det er levende
เอา
Å, så det fisk og hopper
skjell.
โอ้ปาด
det.
Jeg sa jo levende skjell, da.
อ่ะ อ่ะ
ปีก่อน
ป้าหอยจูบมองนี่ไงฮะ เปียกแล้ว เอาบักละ โอ้ยเปียกแล้วบ่เนี่ยเดี๋ยวไปยังได้ใกล้บ้านนะไปเปลี่ยน มือกับบิตัสนัด
Vet du hvorfor det?
ดีที่สุด
นายโยในสวยค่ะนะสิฮะ
Det henger så
นั่นเอ
henger fast.
โอ้หอยจูบเอาอยู่หัวใหญ่ไง
Og det har jeg òg gjort. Hæ? Jeg òg har datt
โอ้ย
ปีก่อน เอ่อพี่เคยจอดเรือตรงนี้ใช่ไหม
อืม
Hæ?
แล้ว ไอ้ ปลา ฮอส ฮอสหรือลักนี่แหละ
อืม
มันก็กระโดดขึ้นเรือ
อ่า โอ้
เสียดายผมไม่มีใครรู้ไงเพราะว่าแกก็ไม่ได้มา ดูเนาะ
Kan vi komme vann inni der?
อ่า
ไปเจออีกทีมันก็ตายแล้ว
โอ
ตัวมัน้ใหญ่ แบบ
โอ้ยมันอยากให้กินเพราะมีคนมาเอา
อืม
เก็บเครื่องหอย หอยขม ไป
Ja, det er meg.
อุ้ยหอยใหญ่ๆ
Mamma!
อืม
อืม
Jo, men du ta vekk de,
อืม
de boblene. Og området.
มักหอยขม ไปแกงหอยขมแม่แซ่บเลย เนี่ยรุ่นเนี่ย
Masse.
อืม
นะ
ว้าว อืมเนียนเบิด
นี่ตัวใหญ่
อืม
Log, ta på den.
เก็บเอาน้ำ
Ta den din.
เก็บเอาน้ำมันนี่มันเลย
ไปทายไอ้นี่นะ
ยัง
Ta den.
ฮะ
เออ
Ta den din.
ไปใส่
Og så kommer det lyd.
เออไม่อย่างไร
Ta den din, hei da.
ปลาดาว
อืม
Ta hele, så,
อืมอืม อืม
så heter det lyd.
อืม
เนี่ย ทาง
Ta den, ta den der.
นู่นนู่นอยู่ตรงโคนหิน
ไป
Den?
น่ะ
ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งไปทุ่มหนึ่งแล้วดิเนาะ
Hjelp!
ทุ่มหนึ่งไป
Hjelp!
กูถ้าได้อบเชิญ
Ja, men da blir det våt på sokkene.
Ja.
Det er våt nå, trenger ikke bløtt.
Ja.
อืม
Hjelp meg, eller?
หอยจูบ อืม
Det går ikke å vaske
ซึ่งซึ่งเหียมือ เหียกะยามันต่อ หอยจูบ เอ้าสิล้นทางละบาดนี่ มึงดู เอ้า เอาสิได้เมียบานแล้วล่ะจ้ะล้นทางแล้วไหม ทางเฮาเอามา ทางพอดี ทางแบบว่าเต็มทางก็อิ่มสินะ บ่ต้องเอาไปหลายดอก เอาค่อยมาเก็บออกใหม่ยามน้ำลง เนาะ อืมอยู่ใต้
ไปสิพาไปมึง โอ้ยแล้วปลดอันนั้น
ปลดไปปลดไป
ลง
ปวดหน่อย Johannes, passa vekk. Nå går vi.
มันบ่ต้องแล้วล่ะมันเปียกแล้วล่ะ
Hva?
Nå går vi opp og ser på
เตี้ยนะฟิช
Sjøstjerna.
Nei, det er fast.
Sjøstjerna. Gå og se sjøstjerna.
Åh, åh! Nei, nei, nei! Det kom bare plutselig.
Mamma, sjø, sjø, gå sjøstjerna.
To.
Oppi det.
To. To sjøstjerner. Mamma.
นี่เขาทำออฟแล้วเขามาชอบ
Jeg sitter fast! Jeg
บรรยากาศชายหาดเนาะ
Jeg
เอาเข้ามาเสียเสียนะ
Men faen, du tar det! Sett fast i samme hullet.
Kan man dere opp, ikke vi båt nå? Kom.
Oi. Oi, jeg sitter fast.
เก็บมาได้อีก
Ah, han går på.
Bare, bare ta av sokker og alt dere.
Det er sand oppi også.
ดึงขึ้นมาเสีย
โอ้หนักเว้ย
โอ้ยหางอย่าเฮ็ดเถอะอย่าเฮ็ดเถอะเฮาบ่มือ
Redd.
อาชีพ
Du blir våt.
ป๊าดนี่นี่พี่อยากถ่ายแบบนี้ล่ะพี่อยากถ่ายให้มัน เป็นกอๆนะแต่ว่ามันมันไปกออยู่นะมันไปกออยู่
Jeg er våt.
เสียก
Nei, det er meg. Men faen meg gull gå og ta av sokkene.
ถ้าไม่เห็นปลาดาวผมไม่กูจะบอกว่าปลาดาวตัวใหญ่
Sokkene også. Ja.
นี่
Åh.
ถ้าเกิดว่าเฮาเอาเสียก เสียกหอยไปนำแหน่เลาะเนี่ยเห็นบ่
Det var stein inni.
อืม
หอยลงไปเลยเพราะมันเกาะเต็มมัน แล้วมันสิมันสิโดดใส่เสียก
Jeg tok de av.
อืม
มันสิหอยใส่เสียกแข็งแข็งด้วยนะ
Nå fikk jeg Jeg legger de i,
เดี๋ยวจะไปหา
i dobbelen min.
เสียกแบบเนี้ยเสียกแบบนี้เลยนี่ถ้าถ้าโตะถ้าผูกไว้จักเนี่ยไว้น้ำคาง
Jeg tok de
อืม
จักคางละสามเซนนี่สามเซนก็พอแล้วลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงหมดเลยเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มมองนี่มันเต็มดินี่
samme dobbel. Det var gøy.
เห็นว่าเนี่ยเริ่มไต่เต็มมันสิมันสิมันสิเปลี่ยนมามันสิเปลี่ยนมากออยู่เนี่ย
อ่า มันใหญ่ไงแต่ก่อนมันสิตรงเนี่ยมันสิเกาะกันเป็นกลุ่มกลุ่ม
อืม
Wow, kaldt.
บัดนี้มันใหญ่มาอยู่อันเนี้ยแทน
วันนี้เขาเฮ็ดลงมาเนี่ย
เออ
มัดลงเอ๊ะเออ
Jeg har gjort det!
โอ้ยปีหน้าปีหน้าได้ปีหน้าได้เห็นแน่
วิวสวยปะ
Å, se, det er fisk der!
สวย
Det er fisk.
นะ
Se.
อุ้ยปลาปลาปลาอีหยังกับปลา
Kan jeg gå og hente den?
ปลายัง ฮะ
เรา
ฟิส
เราkan bare hoppe.
อืม
Nei. <laughs>
เดี๋ยวแอบปลาเห็นปลาบ่
Ser du fisken?
วิธีการตกปลาแบบใหม่
อืมมัน ปลา
Can you see the fish?
เดี๋ยวเห็นปลาบ่เห็นบ่ปลานอนอยู่โอ้ยบางรูปพ่อแม่นพ่อเพิ่นกลม เสียเสีย
Hva skulle vi gjøre?
เสีย Ser du det store fisk? Se.
Ja, det
Kan Martin ser du det?
Kan du se?
Inni.
เฮีย
Stor.
Ser du fisk?
Stor fisk. Ja, vi ser.
Ja, stora fisk, ser du det? โอ้ยฮันสติลละ
Nå det lever. Det ligger sånn.
Det er skjell der også.
Ja, masse. น้ำใสมากเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเห็น
Skal vi dra denne brua?
นะนะนะช่วยจะได้เห็น Ikke røre.
Oi!
Ikke røre แม่
Nei.
เห็นอันนี้บ่เห็น
Jo, du.
หอยแมงภู่
Jeg skjønner.
หอยหอยแมลงภู่เฮาเฮาลงไปถ่ายไกลบ่ได้เสียดายเนาะพุ่นน่ะมันมันเกาะอยู่ทางมันเกาะอยู่ทางเต็มอยู่เอาอยู่ใต้บรรยากาศสุดยอด มาก
Kan vi ikke ta denne her inn da?
บรรยากาศตอนเย็น
Ja.
ตอนเย็นๆตอนทุ่มหนึ่งแดดแดดอากาศดี ดี
Kan ikke vi prøve å dra den inn, da?
ห้องน้ำ ทะเลเป็นสีเขียว
พระอาทิตย์ตก
กำลังสิบดอืมพระอาทิตย์กำลังตกดินพระอาทิตย์กำลังตก ที่เก็บฟืนเพิ่นบ้านเรือ ลูกชาวเล่ลูกชาวเล่เอลีตัวเนี่ยโอ้ย
Jeg var på vann, da. Jeg flyter.
ไม่ไม่แทงอีเจ
Sånn.
ไม่แทงอีจิโก
Dra vann.
เอาเฮาสิลงได้จังใดบัดนี้เฮาบ่ลงละ
Ta med meg.
เดี๋ยวโอ้ยอยากเบิ่งทั้งสองเด็กหน่อย
Wanna go, wanna go, time to go.
เอา
I oh, Tabi!
มา titta titta fint ยะโอเคเบิ่ง
Tabi! Tabi!
เบิ่งดูดูเรื่องเรื่องเมื่อกี้เฮาเก็บ หอย
Mamma, kan jeg hive vann oppi?
อิจิบันออกปีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับประสันคันมาตินสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
ก็ได้กินแรกอีกแล้วมือเนี่ยเนาะขอบคุณครับโยเนสเอาคุคันคามาตินขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ
ด้วยนะคะ
Vent litt. Vent litt, jeg er ikke ferdig med tulletrikset mitt. Jeg er nå ikke ferdig med tulletrikset mitt. Her er normal støvel, sant?
Ja, ja.
Se her, når jeg snur den opp ned. Det kom vann ut av den.
โอ้ โอ้โห amazing
Det er magi.
เมซี่
amazing amazing แบกหอย
Det var gøy å ha vann i støvlene.
เปลี่ยนกันแบกหอยขึ้นได้อบาดนี่
Mamma, det var gøy.
อือฮึเดี๋ยวเอาขึ้นไปเครื่องทางแล้วเปลี่ยนตั้งไว้พี่สิแบก แบกหอยขึ้นไปแล้วเฮาขึ้นภูเขาเด้อแบกหอยขึ้นภูเขาเด้อเมื่อนี่เล็กน้อยแล่น